สวัสดีค่ะนุ้งหนิงจากเพจฟอร์ดนุ้งหนิงนะคะเพจยอดขายรถฟอร์ดอันดับหนึ่งของประเทศไทยค่ะ ตอนนี้นะคะหนิงก็อยู่กับรถกระบะแคปรุ่น XL Plus Sport ค่ะ แต่ว่าคันนี้นะคะบอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ เพราะว่าแต่งออกมาดูหล่อแล้วก็ดูดีสุดๆเลยนะคะ คันนี้นะคะราคาจะอยู่ที่ 692,000 ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเสริมหล่ออะไรบ้างค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ เริ่มจากกระจังด้านหน้านะคะ คันนี้หนิงใส่เป็นกระจังหน้า Ford F4D นะคะทำเป็นสีดำตัดเฉดขอบสีแดงนะคะ พร้อมกับตัวอะคริลิกสีแดงแบบนี้มีมาให้ครบเลยค่ะครอบไฟหน้าใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ และเสริมหล่อไปด้วยชุดกันชนหน้าเหล็กของ Hamer ค่ะ มีตัวหนังสือ Hamer สีแดงตรงกลางแบบนี้นะคะ พร้อมกับห่วงโอเมก้าสีแดงทั้งสองห่วงค่ะ ซึ่งใช้งานได้จริงนะคะ และไฟค่ะเป็นแบบ double light นะคะ มีไฟหรี่และไฟเลี้ยวในตัว อีกดวงหนึงก็คือไฟตัดหมอกนั่นเองค่ะ กันแคร้งด้านล่างนะคะพ่นงานเป็นสีดำค่ะ แล้วก็แขนของเขานะคะทำเป็นสีแดงแบบนี้เลยค่ะ เท่มากๆเลยนะคะ จะสังเกตว่าคันนี้นะคะ รถเนี่ยดูมีความสูงมากขึ้นเลยนะคะ คันนี้ค่ะหนิงใส่ก็ลองหัวโช้คนะคะ เพิ่มไป 2 นิ้วเลยนะคะ ทั้งหน้าและหลังค่ะทำให้รถคันนี้นะคะ จัดทรงได้หล่อแล้วก็ดูดีมากๆเลยนะคะ ดูสูงใหญ่มากๆเลยค่ะ สกู๊ปด้านบนนะคะทำเป็นทรงฟิตค่ะ two-tone 2สีนะคะ ก็คือสีดำด้านตัดกับสีบรอนซ์ของตัวรถนั่นเองค่ะ พร้อมกับโลโก้รูปตัวแรดแบบนี้นะคะ สีแดงบอกเลยว่าโดนใจสุดๆค่ะ ซุ้มล้อนะคะเป็นแบบ 6 นิ้วค่ะ ทรงมีหมุดนะคะ รองรับกับลายล้อแม็กลายหยดน้ำค่ะ เท่ๆเลยนะคะ ซึ่งคันนี้เนี่ยเป็นล้อแม็กขอบ 16 นะคะ คู่กับยางฮันคุกตัวหนังสือขาวค่ะ เป็นยาง mud terrain นะคะ กับซีรีส์เบอร์ยาง 285/75 R16 นั่นเองค่ะ เท่มากๆเลยนะคะ อยู่กับรถที่ยกสูงเพิ่ม 2 นิ้วนะคะทำให้ดูดีนะคะ แล้วก็ได้ทรงดีมากเลยนะคะ ดอกยางใหญ่ๆหนาๆแบบนี้นะคะ พร้อมกับตะกุยโคลนได้อย่างดีเลยนะคะ ใครที่ชอบกิจกรรมออฟโรดนะคะ บอกเลยว่าคันนี้แต่งออกมาโดนใจที่สุดเลยค่ะ เซ็ตครอบดำนะคะหนิงใส่ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นถ้วยรองมือจับกันสาดข้างและก็ราวหลังคาค่ะ คันนี้นะคะ โดดเด่นด้วยลายสติกเกอร์แบบนี้เลยค่ะ ทำเป็นรูปม้าตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ต้องบอกเลยว่าดูดีมากๆเลย สติกเกอร์นะคะ สีดำด้านอยู่กับตัวรถ background สีบรอนซ์นะคะ ต้องบอกเลยว่าเข้ากันมากๆเลยค่ะ มาดูที่ roll bar กันบ้างค่ะ นี่เลยนะคะ โชว์ความหล่อของสติกเกอร์นะคะ บอกเลยว่าเต็มๆคันมากๆ roll bar คันนี้นะคะ ใส่เป็นของ TTY Off-Road ค่ะ เป็นทรงแขนยาวนะคะ แล้วก็ครอบไฟท้ายใส่ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ รวมถึงกันชนท้ายนะคะ เป็นทรงของ Outlander ค่ะ มีห่วงโอเมก้าสีแดงทั้งสองห่วงแบบนี้นะคะ พร้อมกับไฟส่องป้ายทะเบียนค่ะ เสริมนะคะไปด้วยหมุดลากแบบนี้เลยนะคะ เอาไว้ลากวัตถุนะคะ ใครที่ชอบแนวกิจกรรมออฟโรดนะคะ ออกรถกระบะแคปไปเน้นใช้งานสั่งนุงหนิงแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็กันชนท้ายเนี่ยจะเป็นแบบทรงแขนอบด้วยค่ะ เดี๋ยวหนิงจะพาชมด้านในตัวรถนิดนึงนะคะสำหรับใครที่กำลังเลงนะคะ กระบะแคปรุ่น XL Plus Sport สีบรอนซ์เงินแบบนี้เลยค่ะ นี่เลยนะคะ เป็นกระบะแคปแบบกว้างๆเปิดได้ง่าย ๆเลยนะคะ ขึ้นลงได้สบายเลยนะคะ เมื่อมองเข้ามาภายในค่ะ อย่างแรกที่เห็นเลยนะคะ จะเป็นเบาะผ้านะคะ ลายสปอร์ตแบบนี้เลยค่ะ น่านั่งมากๆเลยนะคะ พร้อมกับพวงมาลัยค่ะ เป็นแบบ multifunction นะคะ มีควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยครบเลย แล้วก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าด้วยนะคะ หน้าจอ SYNC 3ค่ะ ใช้คำสั่งเสียงภาษาไทยนะคะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้เลยค่ะ คันนี้นะคะเป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะ กับเครื่องยนต์ 2.2 ดีเซลค่ะ ให้พละกำลังสูงถึง 160 แรงม้าเลยนะคะ เดี๋ยวหนิงจะเดินพาชมรอบรถสักหนึ่งรอบนะคะสำหรับกระบะแคปรุ่น XL Plus Sport นะคะ รุ่นขายดีคันนี้เลยค่ะ ซึ่งคันนี้นะคะหนิงจัดโปรโมชั่นนะคะ ดาวน์เริ่มตั้งแต่ 9,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งจะเป็นชุดแต่งแนวตามโปรนะคะ แต่ว่าถ้าคุณลูกค้านะคะ อยากแต่งแบบไหนสามารถบอกนุ้งหนิงได้เลยนะคะ จัดให้ได้ทุกแบบค่ะ ชุดแต่งแบบนี้ต้องบอกเลยว่าลงตัวมากๆนะคะ อยากได้แบบไหนให้นุ้งหนิงจัดทรงให้เลยนะคะ ชุดแต่งเรามีหลากหลายค่ะ สามารถใส่ได้กับรถทุกรุ่นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น XL Plus Sport นะคะ XL Plus XLT นะคะ หรือว่า วายแทค ค่ะ คันนี้นะคะหนิงก็เตรียมส่งมอบให้กับพี่เพียรนะคะ คุณลูกค้าที่น่ารักนะคะ จากจังหวัดกระบี่นั่นเองค่ะ FC นั่นเองนะคะ ใครที่ชอบรถหล่อๆแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อสอบถามนุ้งหนิงได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 0832141218 ค่ะ ยินดีให้คำปรึกษานะคะ และถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดแชร์แชร์แชร์ให้หนิงเยอะๆด้วยนะคะ จะได้มีเพื่อนมาชมรถฟอร์ดแต่งหล่อเยอะๆค่ะสำหรับคันนี้นะคะหนิงก็เตรียมส่งมอบพี่เพียรแล้วนะคะหนิงก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ พี่เพียรที่เกียรติออกรถใหม่กับหนิงนะคะ และที่สำคัญนะคะหนิงยังมีทีมงานขับส่งมอบรถให้ถึงที่เลย แล้วก็เซ็นไฟแนนซ์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ